มาค่ะ มาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
อยากลงนะเลย
ทานข้าวด้วยกันครับผม
มาค่ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันเนาะ
บายสีเนาะโอ้ยตาเอ้ยบาย
รอที่เดียวไปเนาะ
มากมาก
ทางทางออกไปแล้ว
โชคดี
มาจอยเอาอินซีมากินไหม
เจ้าก็เช่นกันนะคะ
มีหลายแกง
คำสาย
มีหลายอย่าง
ขอบคุณนะคะ
เขาเขา เป็นน่าส่งครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณสิบสามท่านนะคะ มาเด้อมาเด้อช่วยเติมไลค์ให้กำลังใจค่ะ คุณสาวคำคุณบัวทองปกพันนะคะ คุณพาลัย ให้กดให้แล้วเด้อค่ะแม่จ้า ขอบคุณค่ะ คุณนิดาชัยพงศ์นะคะ คุณประยูนทองเพียรชัยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เอา เป็นจังสี่แท้นอ วัดเขาแล้วค่ะ ขอบคุณสิบสามท่านนะคะหนึ่งแปดศูนย์แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณประยูนนะคะ ทองเพียรชัยนะคะ คุณนิดานะคะ คุณมาลัยนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณพาลัยค่ะจำไม่ได้อีกแล้วเนาะ ขอบคุณนะคะ
อ่านของพ่อฟื้นให้หน่อยเด้อ
อะไรนะ
อ่านของพ่อฟื้นให้หน่อยเด้อ
อ่านตลอดเลยค่ะ ไม่บอกว่าอย่าไปไหนนะคะอันนี้ไม่เสียงแม่คำใสเสียงที่เรา
ไม่ว่า
อยู่กับพ่อฟื้น
คนละ
สวัสดีครับสวัสดีทั้งหกร้อย
ต้องได้บ้างไหม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสิบสี่ท่านนะคะหนึ่งแปดสี่แล้วนะคะ มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี มามามาค่ะ มาช่วยกันดันๆมากินข้าวกับลุงค่ะ คุณอะไรแม่ทานข้าวยังคะยังค่ะ ยังไม่ทานข้าวเด้อค่ะ ขอบคุณสิบท่านค่ะหนึ่งแปดสี่แล้วค่ะ มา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 ค่ะ ช่วยกันช่วยกัน ดันไลค์ให้ถึงสองร้อยนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะคุณพาไลมาช่วยกันเด้อค่ะ ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ
เจ็ดสามเจ็ดแปดหรอ
เปิดปู
ไม่เท่าก็ดู
สิ่งไหนที่ใครคิด ไม่ดีกับ ลุงป้าจะ
เอาเบิ่งก็เท่าหัวเนาะ
เดี๋ยวจะไปทานข้าวที่บ้านป้าคำใสนะคะต้นค่ะ ดึกๆกว่านี้ก่อนค่อยทานค่ะ คุณพาลัยขอบคุณเช่นกันค่ะ
มายิงยีรังกะ แย่งกันยิงอีกแล้ว
ตอนนี้มาดูลุงทานข้าวนะคะคุณอมพรค่ะมีเลือดนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ คุณพาลัยเนาะ
สวัสดีครับพี่กาหลง
บ่ <chuckles> บ่บังบ่
ไม่เป็นไร
ประมาณนี้ก็ได้
ไม่ไงผมโดนที่ร่วง
อ้าวได้ได้ได้
อุ้ยทำไม ทำไมมัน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 ปวดขาแท้
เอา
ปวดขาตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลย
ดูเอิดตัวกา
ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้
ขอบคุณเช่นกันค่ะสิบสองท่านนะคะมาเด้อมาช่วยแม่บุญถิ่นนะคะหนึ่งแปดเก้าแล้วนะคะ
กายพันเนาะ
สามร้อยแล้วนะคะสามร้อยหนึ่งไลค์แล้วนะคะห้าสิบห้านาทีเนาะ
เข้าเข้าเชือกเข้าเข้าช่องผม
มาแล้วมาแล้วค่ะมาให้กำลังใจเหมือนเดิมค่ะคุณพรทิพย์ขอบคุณมากๆค่ะมาทุกรอบเลยนะคะแม่ถิ่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณพรทิพย์ขอให้อยู่ดีมีความสุขเด้อ เข้าไปเห็นคุณพรทิพย์ดูคลิปให้ตลอดเลยนะคะขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอให้อยู่ดีมีความสุขนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ มาเป็นคนที่หนึ่งแปดเก้าอ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ค่ะใจดีใจกว้างมากเลยนะคะมาทุกคลิปทุกรอบนะคะแม่ถิ่นเห็นแต่คุณพรทิพย์นี่แหละค่ะขอบพระคุณมากมากๆนะคะขอให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญนะคะ
สวยเลยนะคะ
ยายอ่านผิดครับยายยายก็อ่านผิด
เปิดไว้ได้เปิดวัน
ยายไก่ตาก็อ่านผิด
หกท่านแล้วนะคะหกท่านแล้วค่ะหนึ่งเก้าสี่แล้วนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับคำอวยพรขอบคุณเช่นกันนะคะ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดนะคะเพราะว่า ค่ะแม่ถิ่นดีใจมากๆเลยนะคะ
ชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ
ว่าโคตรแล้วโคตรแล้วนั่น
อยู่แล้วอยู่แล้ว
แอดก็
นี่นะครับ จะมีโอกาส
เสียการทาง
ใช่ครับผม
โอ้
เมื่อกี้แอดกับอ่านผิดแล้ว
แม่เลยเสือ
แอดก็ต้อง
กินไปคุยไปนะคะ เป็นยัง มันกว้างโพด
ตั้งโตเลยยังไม่ได้ครบ
จ้ะ
ใจเย็นกันยามมาพี่ตั้งหน้าเขาพี่ เออการละก็ตั้งหน้าพี่หาพี่ ยังบ่ได้ก้มปวดคอแล้วเจ้าก้มอยู่นั่น
มาต้อยมาต้อยเอากระป๋องมา คนละร้อย
ไม่เห็นไม่เห็นลงตรงนี้เห็น
ถือโทรทัศน์
ตรงนี้เห็น
ที่สีได้มืออื่นนี่แหละเนาะ
เราถือดิ
ไปเบิ่งโลกอยู่ทันสักอยู่ก่อน
เขาเสียเอามาแขวนใส่วันนี้
ยังไงนะ เราไปยืนเบิ่งเลย
สี่สิบนิ้วอะเนาะสี่สิบหกสิบเจ็ดสิบถูกไหม
แปดสิบกว่า
เอาเอาเจ็ดสิบ
เอารุ่นที่
ไปดูมาแล้วครับผม
ขออีกสามท่านนะคะ ขออีกสามไลค์เนาะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ย้ายมา
ขออีกสามไลค์นะคะ จะได้สองร้อยนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณค่ะคุณพรทิพย์ขอบคุณมากมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวบนไม่ได้ล็อกนู่น
เออ
หันมาดิ
อ่ะเดี๋ยวล็อก
แบบเชื่อมยูทูบได้พร้อม
ตัวเล็กไปรอรอ
ขี่รถ
ขอบคุณแปดท่านนะคะ
ให้แม่ทำอะไรนะ
แบบระดับนี้พี่เลยเหรอปลูกต้นไม้ แบบ
เอาช่องผมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแม่โหลดคลิปอันนี้ไม่เสร็จ
อ๋อยังโหลดอยู่ใช่ไหม
เออ มันไม่ทำไม่ได้เลย
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณ
เชื่อม
ขอบคุณเจ็ดท่านแล้วนะคะ
สวัสดีครับพี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
จ้าโอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่เยนนี่
ไม่ถึงจะไม่ได้กลับบ้านวันนี้จะนอนที่นี่กันเนาะ
เออเอ้ยพรุ่งนี้อาทิตย์มาป่ะเนาะสวัสดีครับพี่
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วนะคะสองร้อยไลค์นะคะ ขอบคุณเช่นกัน
สวัสดีครับพี่วัฒนาขอบคุณครับสวัสดียามค่ำคืนดูลงทานข้าวกันนะ
คุณเล็กแสงนะคะขอบคุณมาก
ทานแล้วครับพี่ทานแล้วเราสวัสดีครับพี่โห
คุณวสันต์อาบน้ำเพิ่งเสร็จนะคะ
ยากระตาบอกติดด่านคือกันว่าสั้น
คุณเล็กแสงสวัสดีนางฟ้านะคะนางฟ้าสวัสดีคุณเล็กแสงนะคุณจิตออโต้สวัสดีนะคะ
คุณเรื่องนี้นุ่มนวลขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมาค่ะพี่สมัยสีใจ สวัสดีค่ะคุณก้อนคุณเรืองฤทธิ์นุ่มนวลนะคะค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะหนึ่งชั่วโมงอีกแล้วค่ะแอดขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณพี่สมัยสีใจเนาะขอบคุณเช่นกันนะคะน้องแม่ถิ่นก็ได้เวลาลงไลฟ์อีกแล้วนะคะ เพราะว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วเนาะขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
จะมากกอก
ทีมลูกทีม
ไม่รู้อ๋อถามน้องถาม
ยิงบตัดได้แบบนี้
มาค่ะมาค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ คุณเรืองฤทธิ์คุณพิสมัยสวัสดีครับ สวัสดีเช่นกันนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะลุงก็กินข้าวอยู่ที่ร้านหน้าร้านแม่มะต่อยนะคะอร่อยจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามนะคะ ดูคลิปย้อนหลังให้แม่บุญถิ่นด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากมากๆค่ะ
เออเออเอาแอดที่ยังทำบัตรห้าร้อยแล้ววันนี้ว่างันบัตรยี่สิบบาทอ๋อทำตรงนั้น
บ้านหาร้อยก่อน
ล้างนาด้วยยี่สิบบาทล้างหลัง
ยังน่ะบัตรบัตรยี่สิบเลยนะ
พรุ่งนี้น่าจะเดินทาง
บังไหมครับ
ขอบคุณนะคะบอค่ะ
เต็มหัวเนี่ยเต็มหัว
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ไม่ควายไม่ควาย
พรุ่งนี้
แกงเต็มหัวแล้ว
ชมใบทำใบสีนะครับ